เว้นนะครับ กับป่าพายถวยนิดเดียว
นู่นค่ะของพี่หลีค่ะทุกคน
นะครับ
ไปไม่ยุ่งเพื่อนแล้ว
ไล่ตัวเลยนะครับขึ้นไปสู่ตองฟ้านะครับ
ไปแล้วค่ะ
ตัวน้อย
มาราธอนค่ะมาราธอนไม่รู้จะมาราธอนหรือเปล่านะคะ
ลมมดลมมด
ขึ้นไปรอ
ไม่มีลมค่ะทุกคนอย่าหล่นนะลูก
ข้างบนนะครับตัวข้างบนเลย
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี108อาชีพนะคะวันนี้เราพาทุกท่านมาแข่งว่าวกันที่ บ้านเนินนิมิตร ตำบล ท่าชะมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะเป็นการแข่งว่าวพื้นบ้านนะคะตอนนี้เราอยู่ในสนามการแข่งของ ว่าวมาราธอนนะคะว่าวมาราธอนของเรานะคะพี่หลีนะคะลงแข่ง1ตัวนะคะ1ตัวเป็น ว่าวมาราธอนตัวสีน้ำเงินนะคะเราใช้สีน้ำเงินเนาะถ้าใครติดตามเราอยู่ก็จะเห็นว่าว่าวตัวสีน้ำเงินของพี่หลีขึ้นประมาณไหนนะคะแต่สนามนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เพราะสนามค่อนข้างจะเฉอะแฉะนะคะ แข่งมาราธอนในรอบนี้เรามาในนามของทีมไม่สนชนเพนะคะในทีมของเราก็จะมี ลงกันอยู่ที่3ตัวใช่ไหมคะพี่หลี3ตัวนะคะมีของเรานะคะแล้วก็ของพี่เอกแล้วก็ของพี่สิงห์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เตอร์เป็นคน น้องเตอร์เป็นคน ชักนะคะพี่หลีเป็นคนปล่อย
นี่เข้ม นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามแข่งมาราธอนนะคะทุกคน
ให้เกิด
สนามแข่งมาราธอน
ที่ทำนะครับสวยกัน
ของพี่หลีอยู่ตรงนู้นนะคะเห็นไหมคะทุกคน
กันแน่นะครับทำ
พี่หลีกำลังเดินอยู่นะคะตัวสีน้ำเงินนะคะของพี่หลี
คือลักๆของคณะกรรมการ
เดี๋ยวมาดูการปล่อยนะคะ
เราไม่ได้หวังว่า เรื่องแพ้เรื่องชนะให้เป็นมากมายนะครับเราหวังว่าเป็นการมีส่วนรวมแต่ถึงจะอย่างไรการแข่งขันนะครับมันมีทั้งผู้แพ้ทั้งผู้ชนะฉะนั้นนะครับทางคณะกรรมการจัดงานให้ตัดสินได้ด้วยความเป็นธรรมนะครับให้ความสบายใจเรามาร่วมงานเรามา
27ตัวนะคะเขาปล่อยทีเดียว27ตัวค่ะ
ใจนะครับมีความบริสุทธิ์ เราก็ให้
พี่หลีลงมาราธอนแค่ตัวเดียวนะคะทุกคน
ปีแรก
ของเราตัวเดียวแข่งมาราธอน
เราก็ได้รับเสียงสนับ
ทีมไม่สนชนเพก็มีหลายตัวนะแต่ของพี่หลี1ตัว
เป็นเงินสด
ไม่สนชนเพของเราก็รวมทีมกัน
นะครับ
หลายคนนะคะ มีของพี่เอกนะคะแล้วก็ขอ
ได้นำ
งพี่สิงห์นะคะของอาจารย์สิงห์นะคะ
ให้เป็น
ของเซียนว่าวนะคะ
รางวัลกับน้อง
มีของพี่สิงห์แล้วก็ของพี่เอกนะคะ แล้วก็ของพี่ลีนะคะทีมไม่สนชนเพ รวมทั้งหมด3ตัวนะคะของเราอันนู้นพี่เอกนะคะ
การนี้อย่าง
ตัวสีเขียวใส่เสื้อสีเขียวอยู่เห็นไหมคะ ตัวสีเขียวใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็ใส่หมวกทหารนั่นคือพี่เอกนะคะ แล้วก็ตัวสีฟ้า คนใส่เสื้อสีฟ้านั่นก็ทีมเดียวกันกับเรานะคะ ไม่สนชนเพนะคะ เนี่ยค่ะไม่สนชนเพ3ตัวนะคะ ของพี่ลีสีน้ำเงินเห็นไหมคะพี่ลีสีน้ำเงินกางเกงสีเหลือง แล้วก็ไม่สนชนเพก็มีพี่เอกนะคะ พี่เอกแล้วก็มีอีกคนนึงนะคะ
สมาชิกเขาทำกับเหล็กเขาทำกับเครื่องยนต์นะครับ
ลมมาแล้วดู
เพื่อให้ขึ้นไปอยู่บนวันตรงฟ้า
ไม่รู้คนนั้นเล่นว่ะ
แต่วันเรามนุษย์เราขับง่ายๆขึ้นแล้วครับ
เอาปล่อย
เอา
ในของ
วาว
ไปเล
พี่ลี
นะครับวาว
ย
ของพี่ลียังไม่ปล่อยนะคะนู่นค่ะของพี่ลีตัว
ใหม่ไป ติด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สีน้ำเงินขึ้นไปแล้วค่ะ สีน้ำเงินของพี่ลีขึ้นไปแล้วค่ะทุกคน
มาราธอนครับปล่อยขึ้นไปแล้วครับดูปล่อยขึ้น
ไปเลยไปเลยแล้วไปเลย
โอ้ยของพี่ลีขึ้นแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยว
ปล่อยแล้วนะครับวาวมาราธอนนะครับ
ไปเลยครับ
นู่นค่ะของพี่ลีค่ะ
วาวมาราธอน ตอนนี้ปล่อยขึ้นไปแล้วครับขึ้นสู่ท้องฟ้าครับ
เอาดึงกับดึง
ตันแก๊กผู้มีเกียรติตัน
นู่นค่ะตัวสีน้ำเงินค่ะของพี่ลีนะคะ
ตอนนี้ปล่อยแล้วครับ
มาเล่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 
เอา ไอ้ไรเราตกแล้วของพี่ลี
ไม่ตกไม่ตก
ขึ้นไปเต็มวันแล้วครับตอนนี้ก็เรียกว่า
ไม่ตก ไม่ตกเชื่อหนู
เต็มวันแล้วข้างบนครับ
มันไม่ตกไม่มามันขึ้นแล้วไปแล้ว
ตอนนี้
ของพี่ลีเห็นไหมคะทุกคนตัวสีน้ำเงินนะคะ
ไปแล้วนะครับขึ้น
ได้ช่วย
ของพี่ลีขึ้นสูงไปแล้วค่ะ
สู่
ปัด
โอ้โหน่าไปแข่งขึ้นสูงพารักนะตัวนี้นะ
เราจะได้ขึ้น
ทุกคนเราอยู่ใต้
จากบริเวณนะครับ กับป่าพายถวย
ไปแบบไม่
นู่นค่ะของพี่ลีค่ะทุกคน
นิดเดียวเลยของเราขึ้นนะครับ
ไปไม่ยุ่งเพื่อนแหละ
ไล่ตัวแล้วนะครับขึ้นไปสู่ท้องฟ้านะครับ
ไปแล้วค่ะ
ตัวน้อยแต่ยังรอลมอยู่เลยก็
มาราธอนค่ะมาราธอนไม่รู้จะมาราธอนหรือเปล่านะคะ
ลมมัดลมมัด
ส่งขึ้นไปรอนะครับ
ไม่มีลมค่ะทุกคนอย่าหล่นนะลูก
ลมข้างบนนะครับตัวข้างบนแล้วขึ้นไปแล้วถ้าว่ามันขึ้นสูงดีนะครับ
เอารางวัลให้กลับบ้านบ้างแต่ลูกเอ๋ย
มันขึ้นสูงดีแต่มันได้ขึ้นไหมเนี่ยครับก็ขึ้นแล้ว
มาราธอนกันทุกคน นั่นค่ะตัวสีน้ำเงินนี่ของพี่ลีนะคะเอ้าหลบลมน้องนุชหลบลมเร็ว
ค่อนข้างจะชัดเจนข้างบนนะครับค่อนข้างจะชัดเจน
ไม่เลื่อนไม่เลื่อน
ย่อ
ไม่เลื่อน
ตัวสีน้ำเงินนะคะของพี่ลีนะคะ
อยู่ดูนี้
ล้นแล้วน้องนุชโอ
ไม่
้
พัดเอาให้ไปมั่งมันเป็น
เลื่อน
ไอ้ยาปล่อยได้เลยไหมนั่น
ธรรมดา
หนูบอกว่ามันไม่เลื่อน
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วทุกคนไม่หล่นค่ะ
ครับ
ไม่เชื่อหนูว่ามันไม่เลื่อน
น้องนุชว่าไม่หล่นนะขึ้นไปแล้วค่ะทุกคน
แต่เรามีหัวใจครับ
เนี่ยค่ะขึ้นไปแล้วค่ะมาราธอนของพี่ลีนะคะ
เรามีหัวใจเรามีความตั้งใจ
เอา
ในการเข้าร่วมทำการแข่งขันครับสักเดียวเราต่างๆกับ
เอาเครื่องบินอยู่นี่เลยนะคะ เครื่องบินไม่ไปทีนะคะ
นี่คือมาราธอนนะคะของพี่ลีนะคะ
การรวม ตัวครับตั้ง 27 ตัวครับ
โอ้รอบนี้เชือกไม่ขาดค่ะ
ตอนนี้นะครับ
โอ้ให้พี่ลี
บนท้องฟ้านะครับ
มัน
ลมไม่มีลม
เต็ม
โอ้
ไม่มี
หมดแล้วครับ
มันไม่มีลม
ลม
ทุกคน
เราอยู่เต็มหมดแล้วบนท้องฟ้าครับ
ไม่ลมเลย
สำหรับที่ยังโล่ล่มโล่ปลาไทยก็
ลมลมหลังลม
ลบลมแล้วพี่ลีไปปล่อยไม้ลาวเร็วเร็วเร็ว
ข้างบนก็ตัน
ขึ้นลบไปขึ้นลบไป
ผู้ชมชมได้นะครับข้างบน
ขึ้นลบไป
ในส่วนข้างบนนะครับ
นู่นค่ะสีน้ำเงินของพี่ลีหล่นแล้วค่ะทุกค
เปียกเปียกเปียก
น
นะครับลมมันน้อย
เปียกกับเปียก
เร็ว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 
นะครับผมฟังว่าหลังจากนี้
ลงป่าปามแล้วค่ะของพี่ลี
โอ้ย
มาราธอน
มาแล้วนะครับลมมาแล้ว
มึงทำผือเขาให้ปล่อยเลยมาน้อง
ปล่อยได้เลย
ความพร้อมครับ
ปล่อยได้เลยนะคะ
ตรงมดขั้นเด็ก
ความพร้อมครับ
ตรงมดขั้นเด็กแล้วพ่อแม่ปล่อยได้
อ๋อ
ลม
ของพี่ลีสามารถปล่อยได้อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นรอของพี่ลีนะคะดูของคนอื่นไปก่อนนะคะดูตัวนู้นขึ้นดีนะน้องนุ่นนะนุ่นตัวสีเขียวขึ้นดีจัง
ปล่อยได้ทุกครั้งจนน้ำหมดขัน
อ๋อปล่อยได้จนน้ำหมดขันนะคะ
พอขั้นจมมันก็ไม่ให้ปล่อย
เขาจะมีเวลาวัดที่น้ำหมดขันนะคะถ้าน้ำหมดขันแล้วก็ไม่สามารถนำว่าวขึ้นได้นะคะแต่ตอนนี้น้ำยังไม่หมดขันนะคะพี่หลีสามารถปล่อยขึ้นได้อีกสักครั้งเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่หลีจะไปเอาว่าวมาทันหรือเปล่านะคะตอนนี้ว่าวของเราหล่นลงไปที่ป่าปาล์มแล้วค่ะ ตอนนี้แข่งมาราธอนนะคะทุกคนแข่งมาราธอนค่ะดูบรรยากาศเอานะคะเพราะว่ามองว่าวตอนนี้ มองว่าวตอนนี้ก็ปล่อยยากแล้วค่ะเพื่อนๆเขากำลังปล่อยอยู่ค่ะ
แล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะไปแล้ว
นู่นค่ะของพี่หลีขึ้นไปแล้วค่ะสีน้ำเงินนะคะขึ้นไปแล้วค่ะทุกคนขึ้นไปแล้วค่ะอย่าหลบลมหลบลมแล้วค่ะหลบลมหลบลมหลบลม หลบลมอย่าขึ้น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 
ติดต้นไม้
ขึ้นไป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 ขึ้น ขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นไปแล้วค่ะทุกคนขึ้นไปแล้วค่ะโอ้โหขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นไปแล้วอย่าลงอย่าลง
ไม่มีลมไม้มันติดต้นปาล์ม
มันติดต้นปาล์มอยู่นะคะสายของพี่ลีติดต้นปาล์มค่ะทุกคน ไม่รู้จะมาราธอนหรือจะมาราธอนนะ เอาค่ะมาร่วมสนุกกันค่ะมาร่วมสนุกสนุกสนุกกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่ชนะก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าเราก็ต้องสู้ให้สุดหัวใจนะคะ
ไปแล้วค่ะ
หัวใจนักแข่งค่ะต้องสู้ให้สุดหัวใจค่ะ
ไปแล้ว
แพ้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ของพี่หลีขึ้นไปแล้วค่ะทุกคนขึ้นไปสูงมากเลยนะคะโอ้ตอนนี้ขึ้นไปแล้วค่ะโอ้โหขึ้นไปสูงมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะเห็นไหมคะนู่นค่ะนู่นค่ะสีน้ำเงินของพี่หลีขึ้นไปอีกแล้วค่ะนู่นค่ะขึ้นไปแล้วค่ะขึ้นไปนู่นค่ะโอ้สูงมากค่ะทุกคน เอาหลบลมอีกแล้วค่ะ ทุกคน
ไป ข้างบน
ลมมันไม่ค่อยมีนะคะลมไม่ค่อยมีนะลมน่าจะอยู่ลมบนนะถึงของเราปีนไม่ถึงลมบนนะตอนนี้มันปีนไม่ถึงลมบนนะคะตอนนี้เราแข่งกันอยู่ประมาณตอนนี้ เที่ยงนะคะเที่ยงกว่าๆนะ ตีหนึ่งแล้วมันน้องนุช
บ่ายโมงแล้ว
เกือบจะตีหนึ่งแล้วนะคะทุกคน โอ้ย นู่นค่ะสีน้ำเงินของพี่ลีไม่รู้จะรอดไหมนะคะมาราธอนหรือมาราธอนค่ะมาลุ้นกันค่ะทำท่าจะตกอีกแล้วนะคะน้ำจะหมดขันหรือเปล่าคะถ้าน้ำหมดขันแล้วตกลงมาเราไม่สามารถเอาขึ้นได้นะคะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าน้ำหมดขันหรือยังนะคะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่กรรมการนะคะทุกคนเราอยู่ที่ชายป่าป่าละเมาะ <laughs> คน
ในรุ่นเถอะคะ
โอ้ยเอามาลุ้นสักตัวนะคะพอได้ถ่ายคลิปสนุกสนุกค่ะ
ลงมาแล้ว
ลงมาแล้วค่ะ
ลงบนต้นไม้
ลงไปแล้วค่ะของพี่ลี
เปียกมาอย่าง
ลงไปแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วนะว่าน้องหลุดทันไหมนั้น
ก็เป่าเองเลยเดี๋ยวทำวัดคันนะ
อ๋อ
พอขั้นจมมัน
วิ่ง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  พี่หลีกำลังวิ่งมานะคะทุกคน
ยังห้องใครอยู่บนมั้ง
เร็วมันลำบากนะคะทุกคนสนามที่เขาเล่นอยู่ตอนนี้นะคะมีน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ
เปียกแล้ว
มีน้ำนะคะ
เปียกแล้ว
เปียกแล้วนะคะตอนนี้เห็นน้องเตอร์กำลังถืออยู่นะคะน่าจะเปียกนะคะน้องเตอร์กับพี่หลีกำลังช่วยกันอยู่นะคะสายก็พันกันอยู่นะคะ โอกาสที่จะเอาขึ้นรอบ3นี้น่าจะยากนะคะทุกคน เรามาดูกันสนุกสนุกค่ะน่าจะยากนะคะของคนอื่นก็เหมือนกันค่ะเรามาแลกกัน <laughs> พันกันมั่วแล้วนะคะ อีลุงตุงนางแล้วค่ะ27ตัวนะคะ27ตัวแต่ของคนอื่นก็ถือว่าขึ้นดีมากเลยนะคะ เรามาดูของคนอื่นกันนะคะเนี่ย3ตัวนี้ก็ขึ้นดีมากเลยค่ะ3ตัวนี้นะคะ
ไม่มีใครอยู่ทุกวันเย็นเลย
เขาบอกว่าแข่งกันถึงตอนเย็นนะคะของใครมาราธอนถึงตอนเย็นนี่ก็คือชนะไปเลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะอยู่กันไม่ถึง1ชั่วโมงเลยค่ะทุกคนจะลงกันหมดแล้วนะคะ
ที่เราได้
แล้วพื้นที่เราอยู่ตอนนี้นะคะเป็นน้ำทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนเป็นน้ำ
เราจะ แข่งว่าวนะครับมาราธอน
เป็นที่ปลักค่ะ
เป็นขี้ปลัก <laughs> เป็นขี้โคลนนะคะทุกคนขี้โคลน
มาราธอน กำลังทำการแข่งขันอยู่นะครับว่าวมาราธอน
ฮะ มาราธอนของพี่ลี
7 ตัวนะครับ
น้ำยังไม่หมดขันสามารถเอาว่าวขึ้นได้นะคะสามารถเอาว่าวขึ้นได้ค่ะแต่ตอนนี้บนท้องฟ้าเหลือแค่2ตัวนะคะเหลือแค่2ตัวนี้นะคะ
นำแข้งยังนำ
แต่ว่าเขาก็สามารถเอาขึ้นได้เรื่อยๆนะตอนนี้นักแข่งก็กำลังเอาว่าวขึ้นกันอยู่นะคะ
เรามีนำ
ว่าวก็ตกลงมากันแทบทุกลำแล้วนะคะทุกคน ก็ปล่อยขึ้นไปใหม่นะคะเนี่ยค่ะ
เก่งใจครับ
ก็สามารถปล่อยขึ้นได้นะคะจนกว่ากรรมการจะเป่านกหวีดถ้ากรรมการเป่านกหวีดแล้วไม่สามารถนำว่าวขึ้นได้นะคะไม่สามารถนำว่าวขึ้นได้นะคะแต่ตอนนี้ยังสามารถเอาขึ้นได้นะคะนักแข่งก็กำลังเก็บว่าวกันแล้วก็พากันเอาขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้นะคะบนท้องฟ้าก็หล่นร่วงลงมากันทุกตัวแล้วนะคะทุกตัวนะคะทุกตัวแล้วนะคะตอนนี้ท้องฟ้าไม่มีว่าวสักตัวแล้วนะคะ ว่าวจะอยู่ด้านล่างหมดเลยนะคะด้านล่างหมดเลย ว่าวอยู่ด้านล่างหมดเลยค่ะแล้วใครที่สามารถเอาว่าวขึ้นได้ก็เอาขึ้นเลยนะคะเอาขึ้นเลยนะคะจนกว่ากรรมการจะเป่านกหวีดนะคะเราก็สามารถเอาว่าวขึ้นได้เรื่อยๆนะคะถ้ากรรมการเป่านกหวีดแล้ว ก็ไม่เอาว่าวขึ้นไม่ได้แล้วนะคะแต่ตอนนี้ดูลักษณะแล้วนะคะว่าวที่มาแข่งกันส่วนมากจะร่วงหล่นลงน้ำนะคะแล้วก็จะเปียกกันนะคะ มีโอกาสที่จะเอาขึ้นได้ยากมากค่ะ เนี่ย ดูแล้วเอาขึ้นได้ยากนะน้องนุชนะ ทำไมของพี่ลีไม่เอาขึ้นนะคะ
ตัวนะครับ
เชือกพันค่ะ
เชือกพันค่ะของพี่ลีที่ไม่ได้เอาขึ้นเพราะว่าเชือกพันกันอยู่นะคะลำบากตรงที่เชือกพันนะคะ
แข้งว่าว
เมื่อกี้ไม่รู้ของใครลงตัวสุดท้ายนะคะ
สำหรับ
เดี๋ยวรอดูกรรมการตัดสินใจนะคะ
บางคนก็ค่ะ
ค่อนข้างลำบากนะคะในการปล่อยว่าวเพราะว่ามันมีน้ำมีขี้โคลนนะแต่ว่า แล้วก็เชือกพันการปล่อยกัน27ตัวนะคะ
เก็บวาวยาก
20เก็บว่าวยากนะคะถ้าสมมติน้ำไม่มีน้ำนะพื้นแห้งๆเนี่ยก็เก็บว่าวง่ายแล้วก็สามารถเอาขึ้นได้เลยเนาะ แต่ตอนนี้มันลำบากหลายเรื่องนะคะทุกคน
เบียด
เดี๋ยวเรามาดูผลการตัดสินของกรรมการกันดีกว่านะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะเมื่อกี้กล้องเราก็จับไปได้2ตัวนะคะที่ลงทีหลังเพื่อนมี2ตัวนะคะ ทุกคนเมื่อกี้นี้ค่ะ เมื่อกี้เพราะอะไรคะทำไมเขาถึงเอาใหม่ อ๋อมันไม่ขึ้นนะคะมันไม่มีลมนะคะเขาก็เลยตัดสินใจว่าเอาใหม่เนาะ ตัดสินใจเป็นเอกฉันท์นะคะว่าเอาใหม่กันอีกสักรอบนะคะ แบบนี้ถ้าว่าวใครแหกแล้วก็ <laughs> เสียเลย อ๋อเขาขึ้นเบี้ยให้นะคะ โอเคก็ไม่ได้แข่งเนาะสำหรับว่าวใครที่แหกเขาก็คืนเงินให้แต่ว่าเขาก็ ไม่ได้แข่งเนาะทุกคนเนาะแต่ของเราไม่แหกนะคะของเราเอามาดูกันค่ะของพี่ลีค่ะ
ตัดผู้เก่ง
พี่ลีบอกมือหน่อยค่ะ ค่ะตัวสีน้ำเงินค่ะ
<laughs> เปียกไปแล้ว
ไหนของพี่เอกอะ
โดน ม้วนเชือกไปเลย
พี่เอกค่ะ FC เรานั่นแกว่าแกเล่พีตั้งแต่ แกไม่รู้จักพีที่นะแกเล่พีตั้งแต่แบบคนติดตามน้อยๆเนาะ แกเป็น FC เองเลยแกเล่ตั้งแต่นู้นแกไม่รู้ว่ามั่วเราพีอยู่ตรงไหนถึงมาเจอกันสนามทุ่งมะขามอะไรที่ได้เลย
วันนั้นเนี่ยเด็ก
นั่นแหละเพิ่งรู้จักกันนั่นแหละ
<laughs> ต้องด่าเดี๋ยวให้วางมัน
มาค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังดู การแข่งว่าวมาราธอนนะคะ เมื่อกี้เขาขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะมันลมไม่มีนะคะก็เลยเอาลงมาใหม่เพื่อที่จะปล่อยรอบที่สองนะคะเดี๋ยวเรามาดูรอบสองกันนะคะของพี่หลีตัวสีน้ำเงินนะคะอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ เอาปล่อยแล้วนะคะ
เอาพัน
ปล่อยแล้วค่ะตัวสีน้ำเงินของพี่หลีเอา ของพี่หลีไม่ขึ้นทีผับนุกค่ะพี่หลีถืออยู่เห็นไหมคะตัวสีน้ำเงิน
ไม่ก็ไอ้บ่าวอันมาพันเลย
ของคนอื่นมาพันของพี่หลีนะคะเอาพี่หลีเอาใหม่เอาพี่หลีเดี๋ยวถ่ายของ
ปล่อยลังเปือนเลยวิลลี่ปล่อยลังเปือนเลยเออ
พี่หลี นี่ค่ะขึ้นไปแล้ว อันพือเรา
ขึ้นไปเลยเหรอ
ขึ้นไปแล้วค่ะสีน้ำเงินของพี่หลีขึ้นไปแล้วค่ะ
ว้าย
เอามาตกที่หน้ากล้องมาลีเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ของพี่หลีค่ะทุกคนมันเป็นอะไรอะพี่หลี ทำไมมันมาตรงเนี้ย ฮะ ปล่อยไหมค่ะปล่อยไหมค่ะ ปล่อยตรงนั้นเลยได้ไหมคะ
ไปเลย
โอ้ยไป โอ้ของพี่หลีเปียกนะคะทุกคนสายชุงพาเข้าป่าปามไปแล้วค่ะนี่ของคนอื่นค่ะ นะคะของคนอื่นก็ขึ้นนะคะนี่ปล่อยรอบสองกันแล้วนะคะ รอบแรกเขาแบบว่าลมไม่มีนะคะเขาก็เลยเอาลงมาปล่อยกันรอบสองนะคะรอบแรกของพี่หลีขึ้นดีอยู่นะทุกคนรอบสองขึ้นไม่ดีแล้วค่ะออกข้างไปแล้วค่ะ
ยอมวิลลี่ว่าโยม
พี่หลีว่ายอมแพ้แล้วค่ะ ทุกคน มันเปียกแล้วใช่ไหมพี่เอกของพี่หลีเข้าป่าไปแล้ว นะคะ ทีมงานไม่สนชนเพค่ะ เข้าป่าไปแล้วค่ะทุกคนของเราไม่ชนะแล้วค่ะดูของคนอื่นกันละค่ะ อันนี้คือว่าวมาราธอนนะคะ ว่าวมาราธอนค่ะ ทุกคน ตอนนี้ว่าวมาราธอนก็ ไป นะทุกคน มาราธอนปล่อยรอบสองของพี่ลีเข้าป่าปามไปแล้วนะคะของพี่ลีไม่ชนะนะคะว่าวมาราธอนนะคะ รอบนี้ของเราไม่ชนะนะคะสนามนี้ของเราไม่ชนะค่ะทุกคน ไม่ชนะก็ไม่เป็นไรนะคะมาร่วมสนุกกันค่ะแต่ยังไม่รู้นะคะผลการตัดสินยังไม่รู้นะ ว่าใครจะเป็นคนชนะนะคะเพราะว่าเขาให้ปล่อยสองรอบนะรอบแรกของเรา ลมไม่มีนะคะเขาก็รอให้มาปล่อยพร้อมๆกันอีกทีนึงนะคะตอนนี้ปล่อยพร้อมๆกันแล้ว ยังรอผลการตัดสินอยู่นะคะว่าใครเป็นทีมที่ชนะนะคะดิฉันก็จะปล่อยให้ดูแค่นี้นะคะเพราะว่า เนี่ย เพลงมันเขาเปิดเพลงนะคะค่อนข้างมันจะมีลิขสิทธิ์เนาะดิฉันก็จะถ่ายไม่จบนะคะทุกคนนี่ค่ะว่าวมาราธอนก็ขึ้นประมาณนี้นะคะถ่ายให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน เนี่ยค่ะบรรยากาศ การแข่งว่าวมาราธอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าวผ่าหลักกันต่อในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการจัดงานที่บ้านเนินนิมิตร ตำบลท่าชะมวงอำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลานะคะบรรยากาศการแข่งแบบบ้านๆนะคะทุกคนแข่งกันกลางน้ำมันเลยทีเดียวนะคะก็สนุกสนานค่ะสนุกสนานค่ะว่าวมาราธอนตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่บนท้องฟ้าเยอะเลยนะคะอยู่หลายตัวเลยนะคะ แต่ว่ามันมีเสียงเพลงนะคะดิฉันก็ จะไม่ค่อยอยากถ่ายนะคะเวลามีเสียงเพลงนะคะ